เอ็มสุดซึ้งพ่อหม่ำอวยพรวันเกิด เป็นคุณแม่ลูกสองที่น่ารักและไม่ว่าจะทำอะไรเจ้าตัวก็คิดถึงครอบครัวมาเป็นอันดับแรกก่อนเสมอสำหรับสาวเอ็มบุษราคัมลูกสาวของหม่ำจ๊กมก ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ส่งของขวัญให้คุณพ่อหม่ำในวันเกิดของตัวเอง ซึ่งหลังจากที่หม่ำและภรรยาได้รับของขวัญและคำอวยพรจากลูกสาว ทั้งคู่ก็ได้โพสต์ลงไอจีอวยพรวันเกิดลูก ซึ่งงานนี้พอเอ็มได้ฟังคำพูดคุณพ่อเจ้าตัวถึงกับรีบเข้าไปคอมเมนต์ว่าซึ้งมากเลย รักพ่อกับแม่ที่สุดเลย แทบไม่ค่อยได้ยินพ่อพูดอะไรซึ้งๆเลย และคำที่เอ็มได้ยินมาตลอดคือ พ่อแม่ภูมิใจในตัวเอ็มบ้างไหม และวันนี้เอ็มก็ได้ยินแล้ว พร้อมทั้งต่อมาเอ็มยังได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงพ่อหม่ำด้วยว่าครบรอบ 35 ปีในวันนี้ สิ่งที่คิดมาเสมอคือ ถ้าไม่มีพ่อและแม่ เอ็มก็คงไม่มีวันนี้ พ่อกับแม่ได้พิสูจน์ให้เอ็มเห็นว่าการมีลูกในยามไม่พร้อมมันยากลำบากขนาดไหน มันทำให้เอ็มรู้คุณค่าของการได้มีชีวิตอยู่ใต้ร่มเงาพ่อแม่ มันเย็นสบายในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกอบอุ่นเสมอ อาจจะเคยอึดอัดกับคำว่าลูกตลก หรือการต้องวางตัวในสังคมด้วยความที่พ่อเป็นคนที่มีชื่อเสียง จะหยิบจับทำอะไรก็เหมือนถูกจับจ้องไปหมด การจะเลือกคบใครสักคนก็ลำบากและหาความจริงใจไม่เคยได้เลย แต่เมื่อวันหนึ่งที่โตขึ้นมาแล้วมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัว รวมไปถึงความโชคดีที่มีอยู่ในตัว นั่นก็คือสะพานที่พ่อสร้างไว้ให้เอมเดินมันยาวและแข็งแกร่งมาก เอมไม่ต้องว่ายน้ำข้ามฝั่งให้เหนื่อยเหมือนคนอื่นๆ ยอมรับเลยว่าต้นทุนชีวิตเอมดี เพราะพ่อสร้างไว้ให้ จึงเป็นผลดีที่เอ็มจะนำมาต่อยอดไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร คนก็ต่างพากันอุดหนุน เพราะชื่นชอบในตัวพ่อ บารมีที่พ่อสร้างไว้มันก็ตกมาถึงเอ็ม รอยเท้าพ่อช่างใหญ่นัก แต่สิ่งที่จะทำก็คือทำให้รอยเท้าใหญ่ ๆ ของพ่อเห็นเส้นของเท้าที่ชัดเจนมากขึ้น มันง่ายกว่าการทำตัวยิ่งใหญ่ เพื่อลบรอยเท้าหรือเทียบรอยเท้าพ่อนั่นก็คือการส่งเสริมรอยเท้าที่พ่อสร้างไว้ให้ยังคงเด่น เห็นติดตาไปอีกตราบนานเท่านาน รักและเคารพพ่อกับแม่ที่สุด ปีนี้ไม่ได้ไปเจอหน้าอีกแล้ว อยากจะกราบเท้ามากๆ แต่ส่งเซอร์ไพรส์ไปให้แล้วนะ วันเกิดของลูกมงคลชีวิตที่ดีที่สุด คือการทำให้พระอรหันต์ในบ้านอิ่มหนำสำราญ จัดให้แล้วนะชุดใหญ่ ยังไงก็อยากให้พ่อเลิกตดอัดผ้าห่มได้แล้ว แม่โมโหไม่รู้จะย้ายไปนอนห้องไหนแล้วนะ มีแต่ห้องแอร์เสีย แม่ทนดมจนปอดจะพัง ระบบทางเดินหายใจลัดวงจรหมดแล้ว ปลเกิดปี 29 ไม่ได้เกิดปี 30 นะ ในเน็ตข้อมูลผิดพลาด